วันนี้นะคะเรามาสร้าง พลังงานหรือว่า vibration ในร้านของเราให้ มีลูกค้าเข้ามาให้มีความสุขให้มีความเบิกบานใจในขณะที่ทำงานกันดีกว่านะคะ แล้ววิธีการนี้เนี่ยนะคะ เราจะใช้ควบคู่ไปกับความเชื่อที่เราเชื่อและว่าเรามีนะคะตนศักดิ์สิทธิ์มีตัวตนศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างในกันทุกคนแล้วมิมี่เชื่อ 100% นะคะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอเราเชื่อแบบนี้นะคะก็ให้ เราเอาประโยคนี้ไปพูดนะคะ ร้านนี้เป็นร้านแห่งความรักความเมตตาใครเข้ามาคนนั้น จะมีความสุขเบิกบานใจและมีสุขภาพที่ดี นะคะ เราพูดแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆพอเราพูดสิ่งไหนนะคะแล้วสิ่งนั้นเนี่ยมันจะ ทยอยเกิดขึ้น แล้วทำควบคู่ไปกับการที่มี สภาวะนะคะอารมณ์ ที่อยู่ในแดนบวกอยู่ในความรู้สึกเบาสบาย เราทำได้นะคะด้วยการอยู่กับลมหายใจ ในขณะที่ทำงานหรือว่าทำอะไรอยู่นะคะมิมี่ว่าการอยู่กับลมหายใจนี้มันง่ายสุดแล้วแล้วเราพอเรารู้ว่ามันไปเราก็ดึงกลับเข้ามามันต้องฝึกบ่อยๆบ่อยๆนะคะแล้วเราจะรู้ถึงความคิดความรู้สึกของเรา นะคะลองเอาไปทำดูมิมี่เชื่อว่ามันเกิดประโยชน์แน่นอนแล้วจะได้ดึงลูกค้าเข้ามา ให้เราเยอะๆแน่นอนนะคะตัวเราเวลาเราพูด สิ่งไหนออกไปโดยเฉพาะนะคะสิ่งที่ดีๆเนี่ย แน่นอนความรู้สึกของเรามันก็จะดีแล้วมันก็จะอยากให้เราไปลงมือทำนะคะพลังงานดีๆในตัวของเรามันก็จะเกิดขึ้น คนที่ เขา พูดนะคะ สิ่งดีๆ มันเป็นพลังงานดีแล้วนะคะ มันจะไปนะคะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรดึงดูดคนเขาอยากจะเข้ามาหาเราถ้าสมมุตินะคะเราพูดอันไหน ประโยคไหนที่มันเป็นประโยคของพลังงานลบเนี่ย คนฟังเขาจะรู้สึกเหนื่อยเขาจะรู้สึกแบบว่ามันไม่มีพลังนะคะพลังงานมันลดถอยลงนี่แหละก็คือสิ่งที่อยากจะเอามาแชร์กับพวกเราทุกคนนะคะเชื่อเลยว่าตัวเองมีตัวตนศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายใน ก็ให้ พูดนะคะแต่สิ่งที่ดีๆแต่สิ่งที่เป็นบวกส่งแต่พลังงานดีๆความรักความเมตตาออกไป แล้วนะคะ ก็จะได้สิ่งที่ พูดออกไป จะได้รับสิ่งที่ปรารถนาเข้ามาแค่นี้นะคะ Love you ลองทำดูนะคะลองทำดู Love you ค่ะ